ห้ามให้กันเด้อสองคนนี่เด้อ
ยินดีกับป้าแตนนะครับผม คลิปนี้
โอ้ยอยากเบิ่งอยากเบิ่งอยากเบิ่งข้างหลังกล่องได้คือสับหลาบ
คลิปข่อยกำลังขึ้นข่อยกับข้าวได้ช่วง
ปานแถลงข่าวอะ
ดับลาว
แถลงข่าวแถลงข่าว
ควรสิเฮ็ดแล้วสู้น่ะ
หมอก๋วยเตี๋ยวพอได้หมื่นหนึ่งหมดได้เมื่อวานนี้
ได้ค่าผู้นี้ให้ค่าก๋วยเตี๋ยวหั่นละ
เออเขาว่าเขาจ่ายเอ็มอยู่โอ้พอดีเพิ่นได้ค่าอันมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไหม
โอ้
ทุนในทุน
ไม่ยายสาได้มาขายให้กันน่ะ
ในทุนพอดี
เจ้าก็บอกเราเลยเนาะ
โอ
เพื่อที่จะเป็นคนคิดสูตร
้
ผู้ใดมาบ่
เปิดเปิดตัวแล้วนะ แม่ครัวเนาะ
สูตรก็อยู่ร่วมกันนี่เหรอ
โอ้พ่อน้องออนิว
ใครมา
อ่ะหนึ่งสองสาม
เราชอบรูปเหมือนกันบาน
เอาบรรยากาศเดิมๆซ่องพี่เนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องป้าแตน Channel นะคะ ทุกคนลงไม่ติดบอโอ้ติดอยู่นะคะ ทุกคนวันนี้ก็มีหลายคนสอบถามมานะคะ ทุกคนบ้าเอ้ยบ่ได้พางมง่ายไดทุกคนมีคนถามมาแล้วก็เดานะคะ ของเราไม่มีสูตรนะคะ ไม่มีตัวเลขไม่มีอะไรเราเดาล้วนๆนะคะก็ดังๆให้มองให้อยุพ่นเพิ่นได้ยินให้ให้อยุแถวนี้เพิ่นได้ยินนะนะป้าถึกดูหลายว่าซั่นเขาก็เลยว่าป้าบอกแน่งวดหน้าอีหยังว่าซั่นว่าแต่ว่าที่พูดนี่ก็คือตัวใครตัวมันนะคะ ทุกคนคือเราเราไม่ เราไม่เน้นเราเน้นตัวใครตัวมันนะคะทุกคนก็ถ้ามันมาก็ดี ถ้ามันไม่มาก็ตัวใครตัวมันนะคะทุกคนแต่ว่าเป็นแนวทางแนวทาง ทุกวันนี้รู้สึกว่าจะเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับ
ไม่รู้มันอะไรมันมันเต็มไปหมดเลย แต่เขาก็
หลายสำนัก
มีถูกไม่ถูกแหละเออ
อืมหลายสำนัก
แต่ FC ก็ถามมาว่าป้าต้องบอกแต่เนิ่นๆนะมันจะออกมาว่านี่ถามป้าป้างั้นก็บอกตัวเดียวไปก่อน เออ บอกตัวเดียว
ตัวเดียวกัน
ขอบอกไว้ก่อนนะคะ ทุกคนนี่คิดเอานะ <laughs> เป็นความชอบส่วนบุคคลนะคิดเอา
ไม่ได้มีสูตรมีอะไร
อ่า ไม่ได้มีสูตรมีอะไรคือคิดเอา
คิดเอาคิดเอา
เดี๋ยวงวดหน้ามันออกวันที่อะไรเนี่ย วันที่หนึ่งเหรอ
หนึ่ง
วันที่หนึ่งหนึ่งตรงกับวันอะไร
สวัสดีครับ
วันที่หนึ่งตรงกับวันอะไร
วันอังคาร
หามาก่อน
หนูเบิ้งหนู
อังคาร
ข้างข้านบ่
อังคารและจันทร์ปะ
อ่านบอก
เอาเบิ่งดีเบิ้ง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 
จับเจือหามาหามา หามาก่อน
เมื่อในวันน่าจะวันจันทร์น่ะ
โอ
หนึ่งวันจันทร์
อ่า
้วันจันทร์
หนึ่งตรงกับวันจันทร์
หนึ่งเมษา
หนึ่งเมษา
หนึ่งเมษาตรงกับวันจันทร์
หนึ่งเมษาตรงกับวัน
โอ้เล่นสงกรานต์นะ
คิดเอานะทุกคนไม่ได้มีสูตรนะ
จันทร์
คิดเอา วันจันทร์สี่เอากินอะไรแบบแตงโม
อ๋อกินให้กินให้กินให้กิน
บอกแล้วนะครับ
มีสี่ตัว
โหดเนาะ
ฮะ
หนึ่ง
อ่าส่วนผัก
สั้นๆนะเมื่อกี้
เขาว่าอายุแนม
สั้นๆ
สั้นๆนะ
เพิ่นบอน
สี่
ว่าเพิ่นเสียงตามมาสองสามเดือน
สั้นสั้น
เอาวันจันทร์เพราะว่าอหย่างสี่ก็
FC ก็มานะคะ
จริงๆจริง ๆรอบนี้เนี่ยป้าก็บอกทุกคนแล้วนะ มันไม่เป่ามันก็เบิ้ลถ้ามันออกวันเสาร์น่ะลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ว่าสันวะลอตเตอรี่ป้าซื้อนะยังจะบอกเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดนะ
สำเนียงตก
อื
ทุกคนมันเฉียดมากเลยโอ้ถ้าเป็ดหกเออ
ม
อืม
มันออกหกสองหกบ่
ตัวท้ายไม่อยากจะพูดเลย
มาให้แล้วนะครับ
เขาเรียกว่าทั้งเบิ้ลทั้งหางข้างหน้าเก้าเก้าเจ็ดมันคือเบิ้ลแล้วนะเก้าเก้าอ่ะ
ใช่
อย่างทีเนี้ยเจ็ดหกเจ็ดเราก็เป่านะคือมาถูกทาง
อืม
แต่ไม่ถูกตัวเลขแค่นั้นเอง ผิดไปสองตัว
ได้อะ
แต่บ้านเลขที่เราก็สองหกเจ็ดนะ แต่มันก็ยังไม่ได้ฝันไม่ได้อะไรอีก แต่ว่าเริ่มต้นเลยก็ เขาบอกว่าอะไรติดสี่หามาเลย
เจ็ดสี่
ทะเบียนรถข่อยยังออกเด้
ที่จริงมันก็ออกหมดนะ ทั้ง
อืม
ทะเบียนใบบุญทั้งบ้านเลขที่อ่ะ
ซื้ออะไรก็ได้ให้มีสี่
มันออกหมดเลยนะเนี่ย
รถเอาพ้นกับมา รถข่อยก็ยังออกเนาะ
อืม
รถเบานุกก็ออกอะ
ลุงกับฝัน
ก็ซื้อสามตัวหน้าน่ะหกศูนย์เก้าเกือบ เพราะมันออกห้าศูนย์เก้านะสามตัวหน้า
อืม
โอ้
เกือบเกือบ
เฉียดเฉียดเฉียด
ยเฉียดไป
แต่
เฉียด
นิดหนึ่ง
รอบนี้วันจันทร์
สิบใบนะ
ลงไปนะ
ไอ้หนูออกวันจันทร์เนาะ
สิบเอ็ดบอก
วันที่หนึ่งออกวันจันทร์
สิบเอ็ดใบบ่สิบใบ
สิบเอ็ด
ก็ นี่นะคน
อ่ายกมือเอา ยกมือเอา
อ่าอ่าดูดีดูดีดี
เบาแล้วเบาก็ถ้ามันสิออกมันก็ออกบ่เคยไปใส่ดอก
แมนครับแมนครับ
อืม
สี่
เขาบอกว่าดวงของป้านะ ถ้าป้ายิ้มบ่อยๆ ยิ่งได้บ่อย
แม่นบ่
จ้ะ
อืม
อี
ไม่ยิ้มออกมาจากใจ
จักหน่อยแล้วก็เป็นบ้าให้เรายิ้มตลอดเลย
อ้าว
พอสิย่างยังว่าสิยิ้ม
ซีซี เมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่ซีซีแล้วก็ฮ่าฮ่าแล้วเมื่อกี้นี่ไม่ก็จริงๆอะป้าตั้งใจซื้อวันเกิดป้าอายุป้า
อืม อืม
เดือนเมษาน่ะ
อืม
แต่พอดีพอดีพอดีมันตรงกับว่าวันจันทร์เนี่ยวันจันทร์ให้ติดสี่ไว้เลย
เอ้าวัน วันที่หกนี่ จ้างหมอลำอยู่บ่
หืม
ถือวันที่หนึ่งวันที่หกวันเกิดเราจ้างหมอลำ
มันต้องถือหลายซะก่อนใด
เอากดรางวัลที่หนึ่งเนาะ
เออ
ก็เฮาบ่ได้ซื้อหลายให้ซื้อหลายจังไดวะ
อ๋อวันที่หนึ่งเนาะ
วันที่หนึ่ง
อืม
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืมอืม
อุ้ย
วันเกิดป้าก็จัดหมอลำเลย
อืม
โอ้โ
เออ
สาธุถูกแม่เนาะ
หสาธ
หมอลำซิ่งเลยุนะ
สาธุปูแต่มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ถวายบายศรีอยู่
แต่ว่างวดนี้เสียดอะไรล่ะ
อืมเสร็จแล้วเนาะ
เสียดแล้วมันบ่อืมแต่ว่าเสียดมานี่หลายงวดอยู่เลย
เน้นสีทุกคน
โทรศัพท์ไผเอ้ยแน่นบ่
จริงๆ ตั้งใจจะซื้ออายุนะเพราะว่ามันวันเกิดป้าไง แต่ทีเนี้ย
ไอโฟน
ถามบานุกับไอไอ้ไอเปี้ยบอกวันจันทร์ด้วยก็เลย เออ น่าจะสีมา เดานะคะทุกคนเดา เพราะว่ามันยังไม่ออก
ซื้ออะไรก็ได้หลักสี่ไว้
นะถ้ามันเป็นอะไรมาอย่าไปติงกันนะคะ ทุกคนเราเดาเราไม่มีสูตร
ก็ เราก็เราก็ยืนสี่ก่อนนะคะ
ใช่
FC
อืมแต่ผู้เขาบอก
เอาเรายืนสี่ก่อนเลย
ยืนสี่ก่อนแล้วก็หา
แต่ผู้เขาบอกแม่นๆมันก็ยังมี
เออ
หาองค์ประกอบใส่
ผิด
เออ
นะ
อืม
อืม
แนวนี้เฮาฮู้
บ่ได้เป็นคนใบหัวอย่างใดทุกคน
แนวนี้เฮาฮู้มือมันออกเนาะ
แต่ซื้ออายุคือบอกตัวเองว่าจะซื้ออายุ อายุตัวเองก็สี่สี่ย่างสี่ห้าเอออยู่หลักสี่
เขตหลักสี่
ยิ้มไว้ยิ้มไว้จะได้โชค
ฮ่าฮ่า
โอ้เดือนเกิดด้วยเนาะเดือนหน้าเนาะ
ใหญ่
อืม
เดินเปิดด้วย
หลักสี่
มาแน่นะ อาจจะเซอร์ไพรส์วันเกิดป้าก็ได้นะ
ฮะ
เอ
รางวัลที่หนึ่งนะ
อ
ทุกเจ้าคันแม่นทุกเจ้าถือทุกเจ้าก็มาซอยข่อยออกค่าหมอลำเลยซะ
เออกะซอยอยู่คันถือหลายเด้
อ่าน ซื้อที่ละห้าบาทมันจะถือได้ทุกเจ้า
โอ้มันดูถูกแต่ห้าบาทว่าเธอเช่าห้าบาท
ฮะ ซื้อที่ละห้าบาทบ่ได้มันจะถือได้ใด
อืม
อีหยังลอตเตอรี่ยังมีห้าบาท
นี่ค่ะจริงๆจะบอกให้นะทุกคนบอกไม่ยากเลย ง่าย ๆเลยนะ ถ้ามันจะเข้าไม่เข้าก็ง่าย ๆเลย วันเสาร์เนี่ย
โทรศัพท์ส่วนตัวบ่
ป้าถือหลักเลยนะ ป้าถือหลัก
เออมันถ่ายคลิปอยู่
เผื่อทุกคนจะเป็นแนวทางนะคราวหน้าป้าจะไม่ทำคลิปทำอะไรก็ได้แบบว่า อาจจะลืมอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน วันเสาร์เนี่ย ถือเบิ้ลถือหาม
แน่นแน่น
วันเสาร์ถือเบิ้ลถือหาม มีเจ็ดมีสามมีหนึ่งนะคะ ทุกคน
รับโทรศัพท์
วันพุธวันพุธก็จะเป็นเป็นมีหกมี
มาตั้ง
แต่ก็อีเดียวน้ำเดียวนี่ล่ะ
เก้า มีหกมีเก้าวันศุกร์นี้มีหนึ่งมีสามวันศุกร์มีหนึ่งมีสามวันจันทร์น่าจะมีจำไม่ผิดว่ามันมีสี่มีหกหรือเปล่านะ
โอ้ เออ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 ค่อยยังละไปบอกเขามัน
อันนี้เป็นจริง ๆ มันก็เป็นตั้งแต่อยู่โรงงานแล้วแหละ ป้ามี ตอนนั้นเขามาขายมาแจกเป็นใบใบปลิวสักอย่างหนึ่งนี่แหละป้าก็เก็บเอาไว้ นานมาก วันจันทร์อ้าววันจันทร์มีสี่มีหกวันพุธมีหกมีเก้าวันศุกร์มีหนึ่งมีสามวันเสาร์มีเจ็ดหนึ่งสามส่วนมากจะเป็นเลขเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลเลขเปาเลขหามอะไรพวกนี้อ่าส่วนวันพฤหัสกับวันอังคารจำไม่ได้ค่ะทุกคน ก็ซื้อซื้อเป็นแนวทางเป็นแนวทางเอาไว้ไปดูเอา ไม่มีอะไรคลิปนี้มันร้อน อากาศมันร้อนนะคะ ทุกคนก็เลย
ลูกนั้นไง
นั่งคุย
คลิปร้อน
ว่ารอบนี้จะซื้ออายุตัวเอง เพราะว่าวันเกิดครบ 45นะ45 44ย่าง45 6 เมษาก็
เออนั่นแหละ
โอ้ มัน6 เมษาใช่ไหม
ไปซื้อไผ่เฮาไปเลยเด้อไปหาพระอ้อมเฮอหมา
456ดีกว่าไปเรื่อยเลยทุกคน
โอที่ซื้อรถซื้อขึ้น
456 6 เมษา456
สี่สี่สี่ห้าสี่หก
เออมามาแหละทุกคน
เออ
เน้นสี่เน้นสี่เน้นสี่เป็นแนวทางในคลิปนี้นะคะ ทุกคนในคลิปนี้คลิปต่อไปก็อาจจะมีแนวทางใหม่ก็ได้
นี่
อืม
ทุกคลิปมีแนวทางหมดค่ะทุกคนอยู่ที่เรา
อืม
กว่าจะถึงวันที่ออกก็น่าจะ
มอง
โค้งสุดท้ายโค้ง
ประมาณร้อยตัว
ของสุดท้ายของสุดท้าย
สุดท้าย
อ่ะ
อ่าขอบคุณ
ก็เป็นแนวทางนะขอบคุณ
ป้าสวนผักนะฮะ
ป้าสวนผักด้วยนะฮะ
ป้าแตน
อ่ะสำหรับคลิปนี้
ข้าวอ้อมหมาอยู่เลย
นะ